สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube SR Channel by Admin Root นะครับ นะฮะสำหรับ วันนี้นะครับเรามา ที่ ตะ ผีเรือล่มนะครับผีเรือล่มที่วัดเทพชัยมงคลอำเภอสังขะนะครับ
อ๋อถูกแต่เขาไม่ได้ซื้อตัวหนึ่งเขาไม่ได้ซื้อแพงว่างั้นเนาะเขาไม่ได้ซื้อหนัก ตัวละ10-20 บาท ใช่ เขามาส่องเขาส่องตรงไหนที่เขามาถูกเนี่ย ส่วนมากเขาถูกตรงไหนถูกที่เรือหรือว่าถูกเขาได้เลขจากตรงไหน
นะฮะนี่ก็ไหโบราณนะครับ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนี่
สำหรับชุดก็นะฮะมากมายหลากหลายนะครับมากมายเลยนะฮะ
พูดไม่ได้
สำหรับ นักเสี่ยงโชคนะครับที่ได้รับโชคนะครับก็นำชุดมาถวาย ทาง ผีเรือล่มนะครับ
งวดหน้าก็มาไกลก็มาหวังพึ่งพาบุญบารมี สาธุขอให้แฟนช่องที่เข้ามารับชมประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า ที่สองก็ขอให้เห็น3ตัวชัดๆเลยนะครับไม่ต้องปิดไม่ต้องบัง อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยว หลายๆจุดจะได้ใกล้เคียงกันไหม25นะครับ25เลขจะออก25หรือเปล่านะครับ25นะครับ
อ้าว25นะ
25
เอาขออีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ สาธุ ถ้ารางวัลที่1หรือเลขท้ายที่จะออกวันที่16สิงหาก็ขอให้ เป็นไปตามเซียมซีเลยนะครับ9 9มานะครับ95 9 925 925 529 95 25อุ้ยเลขสวยนะครับ สวยๆตัวนี้นะครับ
เอา
ไม่ได้มาตัวเดิมหรือเปล่า62หรือเปล่า เป็นทาเลยไหม
เอาละนี่ก็คือ เห็ดนะครับอีกจุดหนึ่งที่ทางนักเสี่ยงโชคมาส่องแล้วก็ได้กันพอสมควรนะครับถูกกัน พอสมควรนะฮะ ส่องดีไหมแป้งมาทาดีกว่าเนาะ นะครับสักครู่เดี๋ยวไปเอาแป้งก่อน นี่นะฮะ มีด้ายสายสิญจน์นะครับ ผูกมัดไว้นะฮะ กันคนเดินข้ามนะครับ อันนี้ต้นมะขามนะ ส่วนอันนี้ต้นอะไร ต้นขนุนนะมะขามขนุน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทาแป้งกันนะว่า จะมองเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
มา
ยาว นะฮะเดี๋ยวทาแป้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไหโบราณ
เห็ดนะฮะเห็ดไม้ เขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดขอนเนาะ
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สายจิตให้เถิดรางวัลใหญ่ ตัวสามตัว ลองดูนะครับลองดูนะครับ
นะครับท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกันดูนะครับท่านผู้ชม ช่วยกันดูนะฮะ
แต่ละคนสายตาไม่เหมือนกันนะครับผมย้ำนะฮะสายตาไม่เหมือนกันนะ คนละตัวกัน แค่เห็นเป็นตัวเลข
เอานะดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ยังไม่มีตัวเลขในใจนะครับ
ก็ได้เลข7
เดี๋ยวจะซูมเข้าไปหนึ่งนะครับซูมเข้าไปอีกหน่อย ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับบอกกล่าวเข้ามาด้วยนะครับทางคอมเมนต์นะฮะ นะครับผมจะได้ ดูว่าที่ท่านเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นหรือเปล่านะครับ
7464นะครับเฮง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  เห็นเลขนะครับ มีเลข6นะครับเลข6 6465นะครับ
นะครับตรงนี้ก็อยู่ด้านหลัง
65
นะครับด้านหลัง
7 7 25
ผีเรือล่มนะครับด้านหลังผีเรือล่ม
95 92
ภายในวัดเทพชัยมงคลนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
เอาละเห็นเป็นตัวไหนนะครับ
เลื่อย
เห็นเป็นตัวไหน
ช่องใดเป็นคนตัวนะครับ
บอกเข้ามาด้วยนะครับ
แคปหน้าจอ
เพื่อให้แฟนช่องท่านอื่นนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะว่า จะ นำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคหรือเปล่านะครับหากชอบก็นำไป เสี่ยงโชคได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะตอนเย็นนี้หรือว่าเป็น หวยใหญ่ ในวันที่ 16 สิงหาที่จะถึงนี้นะ
ดู เรามาส่องที่ท้ายๆต่อนะครับ มีจุดไฮไลท์หนึ่งนะครับที่มีตัวเลขนะครับ ก็จะเห็นตัวเลข
63นะ
เห็นตัวไหน
ตรงนี้นะครับ63 63นะครับ แล้วแฟนช่องที่รับชมอยู่ทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะ นี่ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับแนวทางนำไปลุ้นไปเสี่ยงในงวดวันที่16สิงหาที่จะถึงนี้นะ
อ๋อ เห็นครับเห็นเป็นดาว ติดไปบังเลยนะครับ ดูนะครับดูนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหน เป็นแค่แนวทางนะครับ ตรงนี้ก็เหมือน8นะครับ89
ก็เห็นเลขเดียวนะครับ
89
แต่ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ อาจจะเห็นแตกต่างจากนี้นะครับเพราะว่าสายตาเราก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ นะครับ ยังไงก็
ดูนะครับดูนะครับเห็นจะ 89 ส่วนเลขก็จะคือนะ
บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อจะ
259นะครับ 259
นำไปลุ้นไปเสี่ยง นะฮะ
259หรือจะเป็นเหมือนเลขในไหนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ โชคดีก็ได้นะครับแต่ละสายตามองเห็นปุ๊บอาจจะเห็นตัวเลขเลย
เอาละฮะ63นะครับ63นะฮะ ยังไงก็ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูใบที่9นะครับใบที่9อันนี้25698นะครับ25698เอาเฉพาะตัวเลขเลยนะครับ
อันนี้ผมส่องด้านข้างให้นะ
6
ผมมองไม่เห็นนะครับพอดีผ้ากล้องมันต่ำ
9 8 6 9 5ก็ได้นะครับนี่สวยสวยหรือจะเอา
นะครับ เดี๋ยวจะส่องให้แฟนช่องได้รับชมกันนะครับ
25 เลยก็ได้นะครับ
เห็นเป็นตัวไหนนะครับก็บอกเข้ามาด้วยนะครับ เป็นขอนเป็นต้นไม้เล็กๆนะฮะต้นเล็กที่ตัดไว้แล้วก็จะมี เห็ด นะครับเห็ดขอนโผล่ขึ้นมา
เป็นแบบ PVC นะครับใบที่9นะครับนี่เราได้ใบที่9กับใบที่
ซึ่ง ถ้าเห็นเห็ด
5ตัวเลขก็จะเป็น
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเห็นเห็ดโผล่มาจาก
3
ขอนไม้นะครับโผล่มาจากต้นไม้ก็คือ
4 1
ต้นนั้นเนี่ยกำลังจะตายแน่นอนนะครับ
7 3 3 4 1 7 3หรือ2 2 4ก็ได้นะครับ2 4ก็ได้ ใบที่9นะครับเอาลองใครชอบนะครับ ชอบที่ไหนก็ให้ซื้อจุดนั้นนะครับอย่าไปซื้อหลายจุดนะครับเดี๋ยวมันจะเลขหลายตัวนะครับ จะมาไหมตัวไหนจะมานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอที่ก็ในถือร่มนะครับร่มทางนะครับเขา
เอาละดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับขอบคุณ
วัดภูมิเจ้าที่เจ้าวัดเจ้าวาอาราม
ทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับลาละก่อนนะครับ
ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่ท่านได้เป็นตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับ
ขอให้โชคดี นะครับสวัสดีครับ
จากที่เด่นๆนะครับก็มาทำเป็นเลขเด่นๆนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ